ก่อนอะไรวะ ถ้าเข้าไปไม่ย่าไปอะ เนี่ยเขาก็หายไป
งวดที่แล้วคนที่บ้านเขาได้3ตัวตรงผมไม่รู้
นั่นน่ะเจ้
ครับ
คนที่นี่ไม่ได้ที่นั่นฉันได้ตัวปูนได้อีกอ่ะ
อ๋อ อยู่ป่าก็แบกให้เนี่ย
ครับ
โอ
ได้สามตั้วตรงอ่ะ ที่นี่ไม่ได้ไหมล่ะ
เขาโชคดีมากเลยอ่ะ
งวดที่แล้วได้ 3 ตัว
ไปให้ไปได้เขาโน่น
เขาดวงดี
อืม
สามตัวตรงๆเลยอ่ะ
อะไรพ่อ
น่าจะให้คนที่นี่หนูไปให้คนที่
เขามาถ่ายเห็นในโทรศัพท์เลยว้าว
เขาถ่ายขึ้นโอ้โหแจ่มแจ๋วเลยอ่ะ
นี่นะครับธนมนต์
ไหนดิ ขอดูหน่อย
เลขไหนเลขอะไรเนี่ย เขาคนมาทำน้ำมนต์เมื่อคืนนี้
ไม่ได้ตัวตรงมันมีหลังคานะแม่
นี่นะครับ
ตั้งเสาคอยท่านะมาแล้วนะ
ลากพระแม่ตะเคียนนะครับ ที่วัดหนองกระทุ่มนะครับ
ของชอบม่วง ระหว่างของชอบม่วงกับจานปรากฏอะไรนะ ระหว่างอยู่ระหว่าง ของอยู่ ขอบตลิ่งอยู่ทั่วหมดเนี่ยไม่น่าจะ ขอบตลิ่งสูงท่วม
ขอดูหน่อยสิ
อะไรนะ
เอาอีกแล้ว
พักนี้ไม่พอแทงก็บ้างเนน
ดูซิดูซิเห็นไหม ถ้าเห็นก็ชี้มั่ง เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นแต่ในน้ำมนต์นะใช่ปะ
ฮะ
นะครับ
หนูเห็นแต่ตรงน้ำมนต์หนูดูแบบ
เห็นที่น้ำมนต์ใช่ป่ะ
หนูดูแบบนี้ไม่ได้อะ
บอกถูกชะตาเนน ก็บอกเขาทั่วหมดแต่หลวงพ่อไม่ซื้อ บอกพระหลานชายหนู
โอ้หลากยาวมาถึงนี่เลยเนี่ยฟัง งวดที่แล้วเขาได้กัน3ตัวครับขึ้นใหม่ อันนี้งวดที่2ครับ ใครจะมีโชคครับผม รอยคนรูปเต็มเลยเนี่ย
ดูในขันน่ะ
พ่อเลขอะไรหลวงพ่อดูดิ
<laughs>
เลขไหมแป้งมากระป๋องไป
ยาว
แป้งกระป๋อง
อยู่นู่นแหละ ไม่รู้อ่ะใครสาบทไปไหนหรือบ้าง
ไม่รู้อะไรเรื่องนี่นี่มันจะเป็นเลข
อะไร
เลขอะไรหลวงพ่อ
ฟังดูดิ
เป็นเลขอะไรเนาะ เลขอะไรอ่ะ
เลขเป็นแถวน่ะ
เป็นแถวเลยนะเลข เห็นเลยเป็นแถวเลยนะ
โอ้
ดูไม่ออก ดูไม่ออก
ไม่เห็นเลยเป็นแถว เลข
เห็นเป็นเลขอะไรเนี่ยบอกหน่อย ฮะเห็นเลขอะไร
เดี๋ยวเนี่ย
เลขอะไร เขามาทำเมื่อคืนนี่เหรอเมื่อคืนพฤหัสเลยเนาะ
ไปถามเขาแล้วงวดนี้เขาได้อะไรไป
เขามา
คนที่ถูกงวดที่แล้วอ่ะ
เขามาถ่ายยังอ่ะ
ฮะ
เขามา
เขามาแล้ว
เอาเหรอครับ
เออเขามาแล้วเขาซื้อชุดมาให้ชุดหนึ่ง
เนี่ยชุดที่เขาซื้อให้
ไหนอ่ะไม่ใช่เขาพับไปไหนไปแขวนที่นู่นหรือมั้งชุดใหญ่ เขาซื้อมาให้ชุดหนึ่งแล้วก็เอาเงินมาทำบุญ1,000แล้วเขาก็เอาแปลงพ่อป่าไปก็แปลงเดี๋ยวเขาก็มาอีก
โอ้
เออเขาบอกเขาเป็นหนี้เจ้ามือเยอะเขาเลยหลุดเจ้าหนี้เจ้ามือไปแล้ว เขาดวงดีเนาะได้แต่เป็นได้ในกงกงเลย
สามตัว
สามตัวกงกงเลย
เขาไปเอาขึ้นมาจากไหนป่า
โอ้รถแมคโครไปจก
ไม่กลัวกระจกเจอเอาขึ้นมา
ไม่เจอเขาเจอนานแล้วแต่เขาไม่ได้ไปเชิญ
เขาก็เลยเชิญมา
เออปีนี้ก็เลยไปเชิญมา
เชิญมาสร้างโบสถ์
เออ
โอ้โบสถ์ก็ทำไวเหมือนกันเนาะนี่เนาะ
เออ
โบสถ์
เก้าเยอะ เก้าเยอะแปดเยอะของตามันทำไมอ่ะ